ครับนนไทยรถไถมือสองบาวจงพาเลาะสวัสดีครับ สวัสดีนะครับวัดออกพรรษาเด้อนะครับเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดครับอุ้ยอ่ะวันพระใหญ่ครับสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับมาหลายคนเตรียมของสิไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะโอ้ยฝนกับสิตกครับ อี พี นี้บ่าวจงพาเลาะนะครับสิพามาเบิ่งนะครับอ่ามาเปรียบเทียบนะครับโครงสยามเกียร์กลางกับคลัตช์คู่ครับว่านะครับมันเป็นรูปลักษณ์หน้าตาแบบใดล่ะกามันเหมาะสมกับงานแบบใดเนาะไปไปเบิ่งกันครับอ่าเอาไปลูกชายไปส่งแล้วครับ ลูกชายไปส่งไว้กับยายแล้ว เงียบแล้วครับอุ้ยคิดฮอดลูกครับเนี่ย <laughs> ปิดเทอมครับปิดเทอมอ่ะ อี พี นี้ก่อนนำส่งครับนะก่อนนำส่ง แซด ที หนึ่งห้าห้าเดี๋ยวจะรีวิวโค้งครับเน้นโค้งเป็นหลักอ่าเน้นโค้งเป็นหลักแล้วก็อธิบายพร้อมนะครับ ว่าแต่ละรุ่นเป็นแบบใดเนาะโดยเฉพาะเน้นโค้งครับเน้นโค้งเป็นหลักอ่าเกียร์กลางครับคลัตช์คู่นี่อ่าเขาดูยังไงนะครับเบิ้งจังไดล่ะกาข้อดีข้อเสียของโค้งแต่ละรุ่นเป็นแบบใดเนาะอ่ะตัวนี้เป็นโค้งคูปต้าครับอ่าสยามคูปต้าตาช้าง ทั้งสองสุดเลยครับตัวนี้อ่าตัวนี้เป็นหัวหนึ่งสองห้าดีหนึ่งสองหาพัดครับ รุ่นตาใหญ่ ดี ไอ Super Valve ครับนี่นี่นี่อ่ะมันจะเขียนอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับเนี่ยถ้าเป็นเครื่องรุ่นนี้รุ่น ดี ไอ มันจะเป็นเครื่อง Direct Injection ครับรุ่นประหยัดน้ำมันเป็นเครื่องไม่ล่าสุดแล้วครับตัวนั้นเห็นบ่ครับนั่นอ่ะเนี่ยเห็นบ่ครับมันจะเขียนว่าดี Direct Injection ระบบหัวฉีด มันจะเป็นระบบเผาหัวเผาน้ำมันแบบละอองฝอยครับทำให้ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นเนาะทำเลียนแบบของรถกระบะรถปิกอัพนะครับเออตัวนี้เป็นสิบสองแรงครึ่งตัวนั้นเป็นสิบห้าแรงครึ่งครับเออเนี่ยรุ่นนี้พอรุ่นตาใหญ่แล้วเซตนี่ครับนี่อ่ารุ่นสุดท้ายของตาใหญ่แล้วนี่มันจะกลายเป็นแซดที่ตัวนั้นเด้ออ่ารุ่นล่าสุดแล้วครับตัวนั้นนะครับโครงก็โค้งนี่ยังบล่าสุดครับโค้งพัดเอกถืออยู่คุณครับคุณ มา โค้งแรกครับอธิบายแป๊บหนึ่งนะครับเกียร์กลาง อ่าเห็นป่ะครับเกียร์กลางมันเกียร์มันจะอยู่ตรงกลางครับนี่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 อ่าดูชัดๆนะครับนี่นี่เกียร์กลาง เกียร์จะอยู่ตรงกลางครับนี่ใส่เกียร์ ใส่เกียร์อยู่กลางเห็นป่ะครับนี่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 อ่ะ โครงรุ่นเดียวกันครับแต่ว่าเกียร์บ่คือกันครับเนี่ยตัวนี้เป็น นะครับ เป็นเกียร์กลางครับ เนี่ยสยามพัฒน์เกียร์กลาง มาทีนี้มาเบิ้งตัวคลัตช์คู่ครับเป็นยังเขาก็เอิ้นคลัตช์คู่อ่ะ ปกติคลัตช์นะครับมันจะมีอยู่ ข้างเดียว อ่าของเกียร์กลางจะมีคลัตช์อยู่ข้างเดียว เออเห็นปะครับ อยู่ทางซ้าย เห็นปะครับแต่ฝั่งนี้ก็คือมันจะมีคลัตช์อยู่สองข้าง นี่ครับนี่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 เออ เห็นปะครับตัวนี้ก็คลัตช์คือกันตัวนั้นก็คลัตช์ แล้วทีนี้เกียร์ไม่ถึงว่าอยู่มือครับนี่เห็นบ่นี่เกียร์จะอยู่มือ เวลาเข้าเกียร์ครับนะ เนี่ยมันจะมีสายบีบ เนี่ยตัวบีบเข้าครับนี่กึ๊บ มันจะตึงไปหาคลัตช์เพื่อที่ให้เข้าเกียร์ได้ง่ายครับนี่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 อ่ะ มันจะมีเกียร์อยู่มือเด้ออ่ะผมใส่เกียร์ให้เบิ่งครับ เนี่ย เกียร์ตรงนี้เลย นี่ เห็นป่ะครับ อ่ะ เกียร์จะอยู่มือบอกง่ายๆครับเกียร์อยู่มือครับนี่ เวลาใส่เกียร์แล้วก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยตัวนั้นลงแล้วก็แล่นครับอ่า โอ้นี่แหละครับ ลูกค้าถามว่าอ่าน โค้งสยามเกียร์กลางกับคลัตช์คู่มันแตกต่างกันแบบไหนนี่ครับนี่มันแตกต่างกันอยู่นี่แหละครับนี่ตัวนี้มันมีเกียร์อยู่กลางครับเกียร์สิไปอยู่มือ เห็นป่ะครับนั่น ตัวนี้เกียร์อยู่ตรงกลางอ่า อ่าทีนี้มาดู ข้อดีข้อเสียเนาะ อ่าที่ผมพิจารณาในเบื้องต้นอาจสิ ผิดทึกประการใดก็ ฝากพิจารณาเด้อนะครับ ตามคนใช้งานนะครับอ่า ความเหมาะสมเนาะ นะครับผมพิจารณาเบื้องตัวนี้เขาจะเลียนแบบรถปิกอัพนี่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  เออ เลียนแบบรถปิกอัพก็คือเขาเขาขี่เขาเหยียบคลัตช์มันบ่ครับใส่คลัตช์ เหยียบคลัตช์รถปิกอัพแล้วก็ใส่เกียร์ครับนี่นี่ตัวนี้มันเฮ็ดแบบมันคือกันครับรถปิกอัพ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือความเหมาะสมนะครับ จะเป็นสายวิ่งถนนเป็นหลัก แล่นขนของครับวิ่งขนของขนหญ้าขนมั่นขนหยังนี่มันสิ เข้าเกียร์ง่ายครับบ่ต้องเบรกว่าง่ายๆครับ รถรุ่นอื่นนี่รุ่นตัวเกียร์กลางนี่ก้อนสีเข้าเกียร์นี่ต้องเบรกก้อนได้ครับนี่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 เนี่ยรุ่นนี้ สมมติเฮาแลนอยู่เกียร์สองสิไปเข้าเกียร์สามนี่มันต้องเบรกแล้วก็ใส่เกียร์เนาะ ค่อยปล่อยตัวนี้ลงไปครับนี่ค่อยสิแลน อ่า แต่ตัวนี้ก็คือบ่บ่ต้องเบรกเลยครับนี่ รถแล่นอยู่เกียร์สองกึบ ปีตัวนี้เขาแล่นหาเกียร์สามได้เลยครับนี่เติบเติบเติบแล่น ไม่ต้องเบรกครับ มันมีความคล่องตัวเออเขาออกแบบมาให้เนาะเออข้อดีของมันก็คือบ่ต้องเบรกครับใส่เกียร์บ่ต้องเบรก แต่ตัวนี้ก็ต้องเบรกครับนี่ เบรกแล้วใส่เกียร์ แต่ ข้อเสียที่นี่ข้อเสียครับมันจะมุมนี่มันที่ซึกซึกง่ายครับนี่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 เห็นบ่ครับมันจะมีความเบี้ยวเห็นบ่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเขาเกียร์ดูตัวนี้มันที่ซึก <laughs> แต่ว่าตัวโครงสร้างโครงอะไรทุกอย่างนี่คือกันเบิดสุอยางครับนี่เออ เหมือนกันทุกอย่าง ความเหมาะสมทีนี้เกียร์กลางนี่ มันจะได้ความทนทานตรงกลางตัวนี้ครับนี่เพราะว่ามันเดออกมาหากันโดยตรงมันสิยิ่งเข้าไปหาชุด มันเป็นกระบอกอยู่ตัวมันจะเป็นตัวซุปเนาะซุปเกียร์เข้าไปเลยครับ เฮ็ดให้เวลาเข้าเกียร์ก็คือมันมาโดยตรงของมันเลยครับนี่อ่ามันจะง่าย แล้วก็บ่ค่อยสึกบ่ค่อยบ่ค่อยชำรุดง่ายเนาะ อ่านี่แหละข้อดี ลูกค้าที่เหมาะสมที่เอาไปใส่เกียร์กลางคือลูกค้าพวกไถนาครับอ่าไถนา ไถนาไถ ประประมาณงานหนักครับนี่ประมาณงานไถ ตัวนี้งานแลนครับนี่นี่อ่าแต่ว่าตัวนี้ก็ไถนาได้กันครับ อ่าไถนาก็ก็แก่ๆก็ได้คือกัน แต่จะมีความคล่องตัวในการ วิ่งถนนเป็นหลักอ่าประมาณนี้เด้อ เอฟ ซี ที่เพิ่นถามว่าเป็นหยังเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันระหว่างเกียร์กลางครับคลัตช์คู่ว่าซั่นอ่าประมาณนี้ นะครับ เนี่ยโค้งตัวนี้ที่จริงนี่เป็นโค้งคลัตช์คู่ด้วยครับผมอธิบายแป๊บนึงนี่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 ลูกค้าเพิ่นเปลี่ยนมาแล้ว เนี่ย นี่เพิ่นเขียนคลัตช์คู่บอกอยู่ข้างมันอยู่ครับนี่เพิ่นไปเปลี่ยนเป็นเกียร์กลาง เห็นป่ะครับเปลี่ยนเป็นเกียร์กลางได้นี่ เพราะว่าโครงสร้างข้างในมันเดียวกันก็คือแค่ซื้อตัวนี้มาครับชุดมันจะเป็นชุดข้างหลังมานี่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  อ่าซื้อชุดนี้มาแล้วก็ซื้อแกนตัวนี้มาใหม่ครับนี่ไปซุปเข้ากลางมันก็แล้วแล้วครับนี่ หลักการเดียวกันครับ เออ เปลี่ยนเอาเกียร์กลางมาใส่มันจะมีชุด เป็นชุดมันนี่ตัวนี้มันจะบุ้ยหู้ครับนี่ ถอดตัวนี้ออกครับนี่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  อ่าเขาจะถอดตัวนี้ออกแล้วก็ซื้อชุดตัวนั้นมาใส่ครับนี่นี่ เนี่ยซื้อชุดตัวนี้มาใส่แล้วก็ ซื้อเกียร์กลางมาใส่ถอดสายซุ้มนี้ออกครับนี่ถอดสายตัวนี้ออกก็จบแล้วครับนะ เพราะว่าข้างในมันคือกันครับชุดเฟืองเกียร์เนี่ยชุดเดียวกัน อ้าว ประมาณนี้เด้อเป็นความรู้นะครับ เออขอแตกต่างขอดีขอเสียครับ แต่ว่าผมมักนี่ผมมักคลัตช์คู่หลายกว่าเพราะว่า ซุมื้อนี้เขาบ่ค่อยได้ไถนาเพราะกะละดอกครับ รถจะวิ่งเป็นส่วนหลัก เพราะว่าเขามีไถสมอยู่แล้วเนาะ อ่าแต่ว่ากระไถกระไถได้คือกันครับนี่ วิ่งถนนโอ้ยหกสิบได้ครับ คล่องตัวสูงครับนี่ บ่ต้องเบรกบ่ต้องเบรกเพื่อที่ใส่เกียร์คือใส่เกียร์ต่อเนื่องได้เลย อ่าคือกระปิกอัพนี่แหละพูดได้ครับปิกอัพที่รู้จักก็คือ อ่าเหยียบคลัตช์แล้วใส่เกียร์แล้วก็ปล่อยคลัตช์มันก็แล่นครับบัดนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ประมาณแปดนาทีเด้อ หัวตัวนี้ก็สิได้ไปส่งแล้วครับสิถอดหัวบัดนี้ จะถอดหัวส่งทางลูกค้าอำเภอศรีสงครามครับ ส่วนคันนี้ว่างเด้อนี่ คันนี้ว่างอยู่นะครับ หนึ่งสองห้า ดี ไอ Super Valve มีไดสตาร์ทพร้อมครับตัวนี้ เอาไปใช้อีแตนนี่เพราะว่าเหมาะครับนี่อ่าโครงก็โอเคนะครับ ผม test ผ่านแล้ว สวัสดีครับปุ้ยพายุกำลังเข่าวันออกพรรษาครับอ่า หลายคน ไปวัดครับเมื่อนี่ไปทำบุญทำกุศลแต่ว่าบ่าวจงไม่ได้ไปครับอ่า <laughs> ไม่ได้ไปครับกลับจากส่งแม่บ้าน ทำบุญอยู่เนื่องๆอยู่ครับเอ้ ที่ได้ไปพิจารณาหาผู้ใหญ่นะครับ ปีนี้ประวัตินาตนเฮ็ดบุญ อันเฮ็ดค่าไฟซอยวัดนะสามเดือนอ่าซอยเพิ่นเดือนละพันครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ